เอาผีไหมร้องหลักแม่ออกหัวงักงักแงวแตกเป็นสายเพื่อนอาจารย์ยังไงเลยซื้อพ่อมาพ่อซื้อแล้วก็ฟาดอะไรไปหาเที่ยวเรียนลำเว้าพื้นลำเนี่ยมากไหลกว่าเขาเมื่อนี้ยังไม่ได้กินข้าวแรงนี่ว่าสิมาลำมาเลยกันยังว่า ยางมาแต่ตัวดื้อๆนี่มาฮอดนี่ทางพิธีก่อนฝ่ายพัฒนาชุมชนว่าผู้ใดไปซื้อแน่ของ มันจังจะได้ของผลคอยยังคอยไม่ได้ของผลคอยกันแลนไปซื้อเสือสินี่เรื่องเล่ามันมาฮอดนี่ต้องอุดหนุนพวกที่โอท็อป ผู้ขึ้นมาว่าผัดโอท็อปโอท็อปทำไมปลาอีเฮ้อบัดนี้ป้าโทษมันก็ดอนไม่ฮอดปลาอีเฮ้อยังว่าโอท็อปจังนี่เลย มันได้มาแต่ใส่พวกพัฒนาชุมชนเนี่ยเหรอ จะจะอายมากเลย โอ้ยเงียดงอได้จังปลาหมึกว่าฉันเป็นโอท็อปของเมืองหุ่นดอนโอ้ยเงียดเงียดเอาต่อจากนั้นก็ไปหาเรียนลำเว้าพื้นลำมาไกลกว่าเขาจีลำหอดจนเฒ่าจนแก่จนตายบัดจีตายสิลำลาลำสั่งไม่ใหญ่ แม่นข่อยตายแล้วข่อยก็สิสั่งอยู่นี่ข่อยสิลุกขึ้นนั่งนี่ว่าโอ้ลันเดลาดอกเดือสายข้อลันเล่นลูกเต่ากันเพิ่นหามข่อยอุ้ยูอุ้ยูไปเขาเราไปชมนกชมหนูไปชมใหม่ในภูชมเครือชมดอกไปหอดโคกผีปลอกที่หามปอบกองก้อนเอ็ดปังกระสระแบบทางเทียมแม่ที่พันดอนกระจิซับเข้าในพิธีลำลำปัจจุบันแบบผู้ไทยสูงเกินอีกอยู่บัดเพิ่นจูดคอย <laughs> บัดนี้มาล่ำเลยนะผ้าบัดเพิ่นจูดคอยบัดไฟห่อนบูบูไฟลูกแดงแดงหมอประยุนแห่งสิล่ำขึ้นแห้งบัดไฟสีใหม่ จนว่าล่ำบ่ได้สายก่อนจะเศร้าล่ำอยู่ในกองฟันก็สิล่ำอยู่ ล่ำอยู่ในกองฟันไฟลุกวื้อวื้อขึ้นมาคอยก็สิเอ้ย เดือนละนอนสามคอยลมไว้พอยอยากกินปั้นเขาจีทานดีดีจังสีอยากลองปั้นจีเบิงเด พุ่นแล้ว ลำอยู่ในกองฟันคันตายเรียบร้อยแล้วต่อจากมาลมพัดมากุนกุนมือไทยย้อนซ่อนหมอประยุนกับสิลำในดอกอยู่กลางโคกผีป้าหลอกจีลำเกี่ยวลำหยอกมูผีคือกันมันมันไปตายแต่พอใช่ แม่เงี้ยตายมาลำเงี้ยไปใส่ตายเหมือนที่กันไม่ยืนตะแกรงเยอะใกล้คอยกันจีลำเกี่ยวผีโอ้โหโอ้นี่ละ เออจีลำเกี่ยวลำหยอกมูผีคือกันถ้าได้ไปเกิดสวรรค์บัดนี้ก็จะไปลำงันในพระอินทร์อีกอยู่จิลำเกี่ยวพวกมูนางสุชาดาสุทุ่มมานักสนมหาลอยจิลำเกี่ยวลำอ้อยใบหอยใบนมท่านแม่นคอยจมเวจีอบายหน้าลกตกหมอนรกเจ้าเฮ็ดบาปกรรมหลายโอ้ยแทงดีซ้ำกันก็ไปขัง ขังอึ้งใส่หมวกเดียวกันนะกาพันให้ใจเออ ตกหน้าลกอันทั้งข้อก็จะยกเมาข้อโอขึ้นล้ำได้ปัดทางมือก็จะขับหีสาวในหมอวัววัว
ให้คนไปนั้นเลยเด้อ
มาละ มีมุกมาแล้ว
ที่นักการนำหยอสาวในเวทีหาพี่น้องยินดีทำบุญแจกเขาขันแจกเขายังมาแรงพระจิอาผ้าเขาไม่ผีกินนี่มาล่ำเออพระเจ้าเอาเท่าเอาหยังมาหาตองขลอแกแหลมาปาดไปเขียเบิ้งไปแล้วสิมากินบ่สิมีห้อยบ่เสร็จต่ออ่อนสีเท่าอย่างดีเพิ่นนี่มันจะเห็นหลายกว่ายืนเกิงเกิงทั้งผ่อนทั้งล่ำก็เหยียบแมงก็ดงปึ๊บกันกระโดดจุดด้วยกันนี่ละถ้าได้ทำกรรมไปหลายกว่าเหตุตายแล้วตายไม่ได้เป็นเปรตตามวัดตามว่าท่านมันเห็นคนมาเชื้อลำเกี่ยวลำบอยแล้วจังคอยขึ้นเทิงไปพัวโว้โว้ย ไผมากกว่าสิบใบมัด <laughs> นี่คือจังว่ามันมักลำมักจังสิละจักเสียเศร้าว่าจังไดมันเศร้าว่าใด ไปลำบ้านหนองแสง พวก